แรกมี ส้วมสาธารณะ ในสังคมไทย ถึงกับต้องมีพลตวีนหรือตำรวจคอยเฝ้า อาจารย์เสมียนนาลี หรืออาจารย์เสมียนอารีท่านเล่าว่า เมื่อสยามเริ่มเข้าสู่ยุคแห่งความศรีวิไล ในสมัยรัชกาลที่ห้า ส่งผลให้วัฒนธรรมการขับถ่ายของคนไทยต้องถูกปรับเปลี่ยน การขับถ่ายอย่างคนโบราณที่ไปทุ่งไปท่าไปป่าไปเขา เป็นสิ่งไม่ควรอีกต่อไป รัฐจึงออกกฎหมายควบคุมการสุขาภิบาลในกรุงเทพซึ่งนำไปสู่การสร้างส้วมตามบ้านเรือนรวมถึงส้วมสาธารณะขึ้นเป็นครั้งแรกในสังคมไทยนะครับ กฎหมายฉบับแรกๆที่ออกมาควบคุมการสุขาภิบาลคือพระราชกำหนดสุขาภิบาลกรุงเทพรศหนึ่งหนึ่งหก แต่ความสำคัญประการหนึ่งก็คือการควบคุมการขับถ่ายเพื่อป้องกันโรคระบาด นอกจากนี้ยังมีการตั้งกรมสุขาภิบาลขึ้นเพื่อรักษาความสะอาด กำจัดขยะ ขนย้ายสิ่งโสโครก ควบคุมการก่อสร้างซ่อมแซมให้เป็นระเบียบ รวมถึงจัดที่ขับถ่ายให้ราษฎรกวดขันให้บ้านเรือนถูกสุขลักษณะนะครับ ผลจากการออกกฎหมายและการควบคุมพฤติกรรมของคนในสังคมโดยรัฐทำให้คนไทยเริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมการขับถ่ายมีการสร้างส้วมขึ้น หรือเรียกว่าเวทในบริเวณบ้านแล้ว และส้วมสาธารณะก็ถือกำเนิดขึ้นใน สมัยรัชกาลที่ห้านี่เองนะครับ คุณมลฤทัยชัยวิเศษอธิบายเรื่องส้วมสาธารณะในหนังสือส้วมและเครื่องสุขภัณฑ์ในประเทศไทยไว้ว่า ส้วมสาธารณะยุคแรกตั้งอยู่ที่เปี่ยวจึงต้องมีพลตวีนหรือตำรวจประจำการเพื่อควบคุมสอดส่องดูแลจากโจรผู้ร้าย รวมถึงผู้ที่จะนำของโสโครกลักลอบเอามาทิ้งที่ส้วมสาธารณะด้วย คุณมลฤทัยอธิบายไว้ดังนี้ เวท สาธารณะในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ นั้น ได้มีการจัดสร้างส้วมสาธารณะตามตำบลต่างๆจากบัญชีรายชื่อของส้วมในตำบลต่างๆในกรุงเทพ ตำบลที่มีคนอยู่มากก็สร้างส้วมมากตำบลที่มีคนอยู่น้อยก็สร้างไว้น้อย ส้วมสาธารณะนี้ รัฐ จัดทำให้ใช้ฟรีๆนะครับรวมถึงการดูแลรักษาและบริการต่างๆจากข้อบัญญัตินี้ทำให้พระยาเทเวศวงศ์วิวัฒน์ ผู้บัญชาการกรมสุขาภิบาลคนแรก ได้จัดหาสถานที่ที่จะจัดสร้างส้วมสาธารณะขึ้น ซึ่งการได้ที่ดินเพื่อนำมาสร้างส้วมนี้ ได้มาหลายกรณีเช่น ก่อนที่จะมีการประกาศตั้งกรมสุขาภิบาล และออกพระราชกำหนดเพียงไม่นาน คือในปีพุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยสามสิบเก้า พระยาเทเวศวงศ์วิวัฒน์ได้ส่งหนังสือกราบทูลพระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นนเรศวรวรฤทธิ์ เสนาบดีกระทรวงนครบาลว่า ได้ซื้อที่ สร้างส้วม ขึ้นที่ตรอกถนนบ้านหม้อ หลังตึกพญาเทเวศเอง โดยต้องการให้เป็นสาธารณประโยชน์ได้สร้างส้วมสิบสี่หลังสำหรับผู้หญิงเจ็ดหลัง และชายเจ็ดหลัง แต่ทางที่จะเดินไป ที่ส้วมนี้เป็นที่เปลี่ยวมักมีโจรผู้ร้ายชุกชุมจึงขอให้มีพลตระเวนประจำการหนึ่งคน เพื่อจะชี้ทางให้หญิงชายเข้าส้วมได้ถูก เพราะแยกอยู่คนละทิศ และเพื่อป้องกันอันตรายแก่ผู้ที่จะไปใช้ส้วมนี้ ทั้งเวลากลางวันและกลางคืน นอกจากนี้เพื่อไม่ให้ ทิ้งของโสโครกในที่นั้น ที่สร้างส้วมนี้มีผู้ที่ขนของโสโครกไปเททุกวัน สำหรับกำหนดการที่จะเปิดส้วมในวันพฤหัสบดีที่เจ็ดมกราคมศุกร์หนึ่งหนึ่งห้า ซึ่งเสนาบดีกระทรวงนครบาลได้อนุมัติให้มีพลตระเวนไปประจำการ ตามความประสงค์ และ อนุโมทนาในการมีศรัทธาบริจาคทรัพย์ซื้อที่ทำส้วมให้เป็นประโยชน์แก่ชาวบ้านเป็นความคิดอย่างยิ่ง เป็นความคิดดีอย่างยิ่ง นอกจากจะเคยซื้อที่ทำส้วมด้วยทุนทรัพย์ส่วนตัว เมื่อได้ตั้งกรมสุขาภิบาลขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ แล้ว พระยาเทเวศวงศ์วิวัฒน์ซึ่งเป็นผู้ที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวไว้วางใจว่าจะสามารถจัดการดูแลเรื่องการรักษาความสะอาด และการป้องกันโรคในพระนครให้เรียบร้อยได้ ด้วยเป็นผู้ที่มีความขยันและละเอียดรอบคอบ ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้บัญชาการกรมสุขาภิบาลคนแรก ก็ได้จัดแจงหาที่ดินเพื่อสร้างส้วมสาธารณะดังในจดหมายกราบบังคมทูล ขอพระบรมราชานุญาตจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวว่า ถ้าเจ้าพนักงานกรมสุขาภิบาลเห็นสมควรที่จะปลูกสร้างส้วมลงในที่ว่างเปล่า ซึ่งเป็นที่ หลวงหรือของพระคลังข้างที่ในตำบลใด แล้วก็ขอให้ได้ปลูกในตำบลนั้นก่อน เมื่อจะต้องพระราชประสงค์ที่นั้นทำการอื่นเมื่อใด เจ้าพนักงานจะย้ายส้วมออกจากที่นั้น ไม่ให้เป็นสิ่ง ขวางการที่จะทำภายหลังเพราะส้วมที่จะจัดทำขึ้นนี้เป็นเครื่องไม้ทั้งนั้น ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทานพระบรมราชานุญาตสำหรับที่หลวง ส่วนที่ของพระคลังข้างที่ ทรงพิจารณาว่าที่ของพระคลังข้างที่ที่แบ่งเป็นสามอย่าง อย่างหนึ่งที่เจ้าของซื้อเองฝากพระคลังข้างที่เก็บค่าเช่า อีกอย่างหนึ่งที่พระคลังข้างที่แต่พระราชทานสิทธิ์ไปแล้ว ดังนั้น จึงเป็นเหมือนที่ที่มีเจ้าของทั้งปวง ถ้าต้องการก็ปฏิบัติเหมือนกับที่ที่มีเจ้าของ และอีกอย่างหนึ่งเป็นที่ที่ซึ่ง ยังคงอยู่เป็นพระคลังข้างที่ พระองค์ทรงพระราชทานพระบรมราชานุญาตเช่นกันแต่ให้เจรจากับเจ้าพนักงาน เจ้าพนักงานพระคลังข้างที่ให้ตกลงกันด้วยนอกจากที่ของหลวงที่จะใช้จัดสร้างส้วมไว้ให้ประชาชนใช้แล้ว ปรากฏว่ามีเอกชนบางรายได้ร่วมกันที่อะไรจัดสร้าง หรือผู้มีชื่อเสียงได้ออก ทรัพย์จัดสร้างส้วมขึ้นไว้ ใช้ในชุมชนและสถานที่ต่างๆด้วย ส้วมสาธารณะที่รัฐบาลจัดสร้างในสมัยนั้นมีหลายแห่งได้แก่เวท สาธารณะที่ตลาดเสาชิงช้า ซึ่งขุนวิจิตรมาตาเล่าว่า ทำเป็นห้องแถวไม้ยาวกันเป็นห้องประมาณห้าหกห้อง และ ยังมีที่อื่นๆอีกได้แก่บริเวณตลาดน้อย บริเวณริมถนนตะนาวเป็นต้น สำหรับเวทที่เสาชิงช้านั้นมีกล่าวถึงในพระราชหัตถเลขาของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวถึงกรมหลวงนเรศ สวนวรฤทธิ์ และเจ้าพระยาเทเวศวงศ์วิวัฒน์ลงวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมรัตนโกสินทร์ศกหนึ่งหนึ่งเก้าความว่า บ่อน้ำและเวทที่คิดจะทำขึ้นในหมู่ตึกตลาดเสาชิงช้านั้น ได้รับแบบจากกรมหมื่น สรรพศาสตร์สุภกิจเพื่อใช้สำหรับมหาชนทั่วไปนั้น ราคาที่ทำตามแบบนั้น มิสเตอร์สุวารโต ผู้ทำตึกอยู่แล้วจะทำทั้งเวท และบ่อน้ำรวมสี่แห่งเป็นเงินหนึ่งร้อยสี่สิบช่าง คิดเหมารวมกันแห่งละสามสิบห้าช่าง เห็นว่าเวทและบ่อน้ำที่จะทำขึ้นนี้เป็นเงินส่วนสุขาภิบาลจัดทำอย่างเดียวกันกับไฟฟ้าขอให้เป็นหน้าที่ของกรมสุขาภิบาลที่จะขนและชำระต่อไปภายหน้าด้วย จะเห็นได้ว่าที่ตลาดเสาชิงช้านอกจากจะมีส้วมสาธารณะแล้วก็มีบ่อน้ำให้ใช้ด้วย ระบบไฟฟ้าก็เริ่มมีใช้แล้วยังขาดแต่ระบบประปาที่ยังไม่ได้จัดทำขึ้น สำหรับข้อมูลเรื่องขนาดของเวชสาธารณะที่สร้างกันในสมัยนั้น ราคาก่อสร้างและค่าแรงงานคงประมาณได้ดังนี้คือขนาดของเวชขนาดที่หนึ่ง บรรจุถังน้ำสำหรับถ่าย สิบสองถัง ขนาดที่สอง บรรจุถังสำหรับถ่ายแปดถัง และขนาดที่สามบรรจุถังสำหรับถ่ายหกถัง มาดูราคาก่อสร้างนะครับ ราคาก่อสร้างเวทขนาดที่หนึ่ง ราคาหลังละสองร้อยบาท ขนาดที่สอง ราคาหลังละหนึ่งร้อยหกสิบบาท และขนาดที่สาม ราคาหลังละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ค่าจ้างบริษัทสะอาดเทอุจจาระ ราคาถังละหนึ่งบาทสิบหกอัด